ค่ะพบกับร้านแสงทองอิเล็คทริคไบค์นะคะ วันนี้จะมารีวิวรถรุ่น เอส อี บี truck ศูนย์สี่ นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขนาดมอเตอร์อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์นะคะ รับน้ำหนักได้ สองร้อย กิโลค่ะ ระยะทางอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะสำหรับด้านหน้าของรถนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดไฟให้นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาให้ในตัวนะคะ แล้วก็จะมีแตรมาให้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะมีปุ่มเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาให้นะคะ ตัว D เดินหน้าตัว R ถอยหลังนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับความเร็วให้สามระดับนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ จะมีเบรกเท้ามาแถมมาให้แล้วก็เบรกมือด้วยนะคะ นี่เบรกมือ ส่วนด้านหลังของน้องนะคะ สามารถปรับเป็นกระบะบรรทุกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้บรรทุกของก็ปรับเป็นที่นั่งได้นะคะจะนั่งการนั่งจะหันหลังชนกันแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เอาขามาแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่นั่งก็คือเป็นกระบะบรรทุกก็ปรับขึ้นมาเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ส่วนการรับประกันนะคะ รับประกันดูแลถึงบ้านนะคะหนึ่งปีนะคะ ส่วนมอเตอร์นะคะ รับประกันสองปี เครื่องชาร์จแบตเตอรี่เรารับประกันให้ลูกค้าเลยหกเดือนค่ะสำหรับราคาน้องนะคะ ปกติอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลดเหลือวันนี้เลยของเดือนพฤษภานะคะ เดือนเปิดเทอมของนักเรียนนะคะ เราลดเหลือให้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านบนเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ